ของดีนี้มีประโยชน์จริงๆ ฉันขอแนะนำให้ทุกคนมีอย่างใดอย่างหนึ่ง สมัยก่อนหม้อต้มของเรามักจะลื่นไถลเวลาทำอาหาร เวลาทำอาหารต้องจับที่จับหม้อ ตอนนี้มีที่บังลมแบบเน้นไฟแล้ว ไม่เพียงแต่ป้องกันลมและสะสมไฟเท่านั้น อีกทั้งยังช่วยประหยัดเวลาในการทำอาหารอีกด้วย การติดตั้งก็ง่ายมาก เพียงแค่วางมันลงบนขาตั้งเบาๆ ความสามารถในการรวบรวมเปลวไฟนั้นแข็งแกร่งมาก ลดการสูญเสียความร้อนได้อย่างมาก โดยเฉพาะหน้าหนาวหม้อไฟจะรวดเร็ว สมาชิกในครอบครัวที่ต้องการควรรีบไปรับ เตาประหยัดพลังงานกันไฟและกันลม สามารถรวบรวมไฟและป้องกันลมได้ นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดน้ำมันในบ้านของคุณด้วย ทุกครั้งที่ทำอาหารถ้าไม่จับหม้อด้วยมือก็จะลื่นมาก ฉันเพิ่งค้นพบตู้ครอบเตาแก๊สนี้ทางออนไลน์ เพียงติดไว้บนเตาแบบนี้ มีรอยหยักอยู่ที่มุมเล็กๆทั้งสามมุม วางหม้อไว้ด้านบนแบบนี้ ถึงไม่ใช้มือก็วิ่งไม่ได้ และยังกันลมได้อีกด้วย ปล่อยให้ไฟมารวมตัวกันมากขึ้น มีน้องสาวเหมือนฉันกี่คน ฉันชอบเช็ดเตาเวลาทำอาหาร แต่เปลวไฟของเตาแก๊สไม่เข้มข้น ง่ายที่จะลวกมือเมื่อมีลมพัด แม้แต่วาล์วควบคุมก็ยังร้อน ฉันใช้ฝาครอบไฟนี้ ฉันประหยัดน้ำมันที่บ้านได้มาก เพราะผมใช้มัน ไฟไม่วิ่งไปมาเมื่อปรุงอาหาร เปลวไฟกระจุกอยู่ที่ก้นหม้อ การออกแบบเก้าหลุม สามกรงเล็บสี่กรงเล็บห้ากรงเล็บก็ตาม มีจำหน่ายในกระถางใหญ่และเล็ก ใช้ได้กับเตาทุกประเภท คุณจึงไม่ต้องกังวลเรื่องกระทะลื่นเมื่อปรุงอาหาร ด้วยกระจกบังลมนี้ ประหยัดค่าน้ำมันได้ครึ่งหนึ่งต่อปี ใช้ได้กับเตาทุกประเภท หม้อจะไม่ขยับขณะทำอาหาร ใช้ได้ทั้งกระถางใหญ่และกระถางเล็ก ป้องกันลมและดับไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ผมใช้ผ้าคลุมกันไฟนี้ ฉันประหยัดค่าน้ำมันบ้านได้มาก เพราะผมใช้มัน ไฟจะหยุดวิ่งขณะปรุงอาหาร เปลวไฟกระจุกอยู่ที่ก้นหม้อ ฝาครอบกันไฟที่ได้รับการอัปเกรด ทำจากเหล็กหล่อ การติดตั้งทำได้ง่ายมาก กระทะจะไม่ลื่นเมื่อปรุงอาหารอีกต่อไป ตอนนี้สามีเร่งทำทุกวัน อย่ารอจนน้ำมันหมด เมื่อนั้นฉันก็รู้เกี่ยวกับที่กำบังรวบรวมไฟนี้ เราเป็นโรงงานต้นกำเนิดเครื่องดูดควัน ทำจากเหล็กหล่อหนาพิเศษ หนึ่งชิ้น ลองดูที่เครื่องดูดควันของเรา มันล็อกพลังการยิงได้อย่างสมบูรณ์แบบ จะไม่เปลี่ยนเป็นสีดำไม่ว่าจะถูกเผานานแค่ไหนก็ตาม ใช้ทั้งกระถางใหญ่และเล็ก ตอนนี้เราขายตรงจากโรงงาน หากคุณชอบสั่งเลย